สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าแอสตันเกราเชนโกอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของยูเครนได้มีการโพสต์คลิปบนแพลตฟอร์ม X นะครับพร้อมข้อมูลสั้นๆว่าลัตเวียได้เริ่มติดตั้ง แบร์ริเออร์ ป้องกันแนวชายแดนติดกับรัสเซียแล้วแนวป้องกันที่เรียกว่าฟันมังกรถูกพบเป็นครั้งแรกนะครับที่เมืองซิลูเป้เมืองทางด้านตะวันออกสุดของประเทศลัตเวียมีการรายงานข่าวนะครับว่าเกราเซนโกไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่แต่ก็เสริมข้อมูลว่าแบร์ริเออร์ฟันมังกรทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กถูกใช้ครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของรถถังและทหารราบความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับนาโต้ยังอยู่ในระดับสูงตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนรัสเซียกล่าวหานาโต้เข้ามามีส่วนร่วมกับสงครามด้วยการส่งความช่วยเหลือทางทหารและอาวุธให้กับยูเครนและบ่อยครั้งที่รัสเซียพูดถึงความเป็นไปได้ที่อาจโจมตีสมาชิกนาโต้เพื่อตอบโต้ที่ให้การช่วยเหลือยูเครนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามประเทศแถบทะเลบอลติกได้แก่ลัตเวีย ลิทัวเนีย และเอสโตเนียได้ลงนามข้อตกลงในเมืองหลวงลัตเวียว่าจะสร้างแนวป้องกันร่วมกันเป็นโครงสร้างพื้นฐานต่อต้านการเคลื่อนพลเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนทางตะวันออกของนาโต้ที่อยู่ติดกับประเทศรัสเซียและพันธมิตรอย่างเบลารุสต่อมาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลลัตเวียได้มีการอนุมัติแผนการลงทุนอีก สามร้อยสาม ล้านยูโรในระยะเวลา ห้า ปีเพื่อเสริมแนวป้องกันชายแดนทางตะวันออกตามโครงการร่วมกับอีกสองประเทศบอลติกความเคลื่อนไหวนี้ก็ไปสอดคล้องสอดรับกับก่อนหน้านี้นะครับที่ลัตเวียนั้นได้ออกมาประกาศในการที่จะมีการเกณฑ์ทหารเพิ่มเพื่อที่จะดำเนินการในการฝึกทหารเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์สงครามในอนาคตข้างหน้าที่ผ่านมานั้นทั้งในส่วนของลัตเวีย ลิทัวเนีย และเอสโตเนียต่างเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียตนะครับแต่ว่าตอนหลังมาพวกเขานั้นก็เข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้และก็มีท่าทีว่าจะเหินห่างจากรัสเซียมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งความเคลื่อนไหวนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะที่ผ่านมาท่าทีของรัสเซียนั้นแสดงออกชัดเจนนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัสเซียในการที่เข้าไปผนวกดินแดนบางส่วนของยูเครนมาเป็นส่วนหนึ่งของตนความเคลื่อนไหวนี้เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์ความขัดแย้งในสมรภูมิรบต่างๆนะครับสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศรวมถึงข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจเราก็มีมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ